ฟังกันด่วนๆเลยครับ อัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับ ประจำวันที่ 11 กันยายน 2568 ในช่วงค่ำนะครับ ที่มีอดีตบิ๊กเหล่าทัพเนี่ยเสนอ 2 กลยุทธ์กำราบเขมร ทั้งไม้แข็งและไม้อ่อน ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั่นคือดินแดน ตัวผู้นำ หรืออาจจะใช้สหรัฐเข้ามาช่วยด้วย ติดตามฟังเรื่องราวกันในคลิปนี้ครับ
หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ แอดมินขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินคอยให้บริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ @doggypm อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง JATNS ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมเอดมินจาครับ อยู่กับช่องJATNS ก่อนจะไปฟังเรื่องราวนะครับ หากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป อัปเดตเรื่องราวข่าวสารชายแดนไทยกัมพูชานะครับในช่วงค่ำของวันที่ 11 กันยายน อดีตบิ๊กเหล่าทัพเสนอ 2 กลยุทธ์ครับกำราบเขมร มีทั้งไม้แข็งและไม้อ่อนเลยนะครับ ที่ต้องแก้ไขที่ต้นเหตุ คือดินแดนและก็ผู้นำเสนอ เจรจาปักปัน ใช้ไฮเทคช่วย หรือว่าอาจจะดึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เพราะเคยทำแผนที่ให้กับไทยและเขมรมาแล้ว พร้อมแยกผู้นำแยกประชาชน เอื้ออาทรชาวเขมร หากเขมรไม่ยอมต้องจัดหนัก ให้ฮุนเซนเนี่ยหมดศักยภาพ ชี้ว่าผู้ใหญ่หากเจอกับเด็กเกเร ทางการทหารก็ต้องทุบให้หมดศักยภาพ ในการต่อสู้ทำลายระบบอาวุธ คลังแสง คลังยุทโธปกรณ์ คลังส่งกำลัง การติดต่อสื่อสารทางทหาร สถานที่ทางทหาร ลั่นไทยต้องกระทำให้เกิดสันติภาพและความสงบสุข ไม่ทิ้งมรดกความขัดแย้งแบบนี้เอาไว้ให้ลูกหลานอนาคตต่อไป หลังจากที่เฝ้ามองสถานการณ์มาตลอดนะครับ อดีตนายทหารระดับผบ.เหล่าทัพครับ ที่ไม่ประสงค์ออกนาม ได้เขียนข้อความส่งต่อเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เพื่อเป็นไอเดียให้กับน้องๆทหารนะครับนำไปปรับใช้ ต่อยอดว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเช่นนี้ ไทยเนี่ยต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะครับ ที่ผ่านมาและที่กำลังเป็นอยู่ คือไทยทะเลาะกับกัมพูชา ซึ่งลาวและเวียดนามก็ประหลาดใจการดำเนินการของไทย ผู้ใหญ่หากเจอกับเด็กเกเร ทางการทหารก็ต้องทุบให้หมดศักยภาพในการต่อสู้ อย่างเช่นการทำลายอาวุธ คลังแสง คลังยุทโธปกรณ์ คลังส่งกำลัง การติดต่อสื่อสารทางทหาร และสถานที่ทางทหาร ในขณะที่ทางการอยู่ร่วมกันนะครับ ก็ต้องเอื้อแก่ประชาชนชาวกัมพูชา อย่างตัวอย่างเช่นในอดีตเนี่ยช่วงเขมรสี่ฝ่ายอพยพหนีมาไทย สมเด็จพระพันปีหลวงที่ครานนั้นนะครับ เป็นสมเด็จพระราชินี ได้เสด็จลงพื้นที่ด้วยพระองค์เองเพื่อให้การช่วยเหลือ หลังจากนั้นกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงไปสร้างโรงเรียนในกัมพูชาให้ทุนการศึกษา ส่วนทางกองทัพไทยเนี่ยก็ ให้การฝึกอบรมการทำเกษตรแนวทฤษฎีใหม่ทุกปีควรอย่างยิ่งที่จะดูแลแรงงานกัมพูชาการรักษาพยาบาลสิ่งที่หมอกังวลก็คือความปลอดภัยของหมอพยาบาลในการที่อาจจะมีการแทรกซึมของการทำร้ายหมอพยาบาลมากับคนไข้ดังนั้นก็ต้องจัดการรักษาความปลอดภัยในสถานพยาบาลให้กับหมอให้กับพยาบาลเพื่อคลายความกังวลของหมอและพยาบาลเพื่อให้ไม่มีปัญหาในการทำการรักษา และสิ่งที่ไทยควรทำก็คือการเสนอทางออกอย่างสันติภาพและสงบสุขด้วยการให้ประชาคมโลกเห็นคือการพยายามสร้างสันติภาพความสงบสุขไม่ใช่การทะเลาะกับกัมพูชาอย่างที่เป็นอยู่โดยแก้ไขที่ต้นเหตุของปัญหาสิ่งที่เป็นต้นตอปัญหาของความขัดแย้งนั่นคือ 1. แนวเส้นเขตแดนในส่วนที่ยังไม่ได้ปักปัน 2. ตัวของผู้นำอย่างฮุนเซนที่เอาความขัดแย้งแนวชายแดนมาสร้างการสู้รบให้ปลุกปั่นคนในชาติเพื่อให้เพิ่มความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อตัวเองสิ่งที่ไทยจะนำเสนอได้ก็คงเป็นข้อ 1 นั่นคือการปักปันเขตแดนด้วยการชี้แจงให้ประชาคมโลกได้รับทราบสิ่งที่ไทยคิดคือการร่วมมือในการปักปันเขตแดนและต้องทำความเข้าใจร่วมกันในทุกส่วนของประเทศว่าเราจะดำเนินการแบบนี้ไม่ทิ้งมรดกบาปแบบนี้เอาไว้ให้ลูกหลานเรายอมรับอนุสัญญาสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสในปี 1904 และปี 1907 หรือไม่ ถ้ายอมรับสาระสำคัญในนั้นคือการแบ่งเขตแดนด้วยสันปันน้ำ ต้องยอมรับว่าเมื่อตกลงสำรวจสันปันน้ำด้วยเครื่องมือที่ยอมรับร่วมกัน ผลของการแบ่งเขตแดนอย่างไรก็ต้องยึดถือตามนั้นซึ่งในความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นไทยไม่เสียเปรียบกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้แน่นอน ในประเด็นนี้ครับไทยเนี่ยอาจจะต้องให้มีประเทศอื่นๆเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเพื่อแสดงความจริงใจจากเดิมไทยเรายึดถือทวิภาคีที่ไม่มีความคืบหน้าประชาคมโลกก็มองว่าไทยมีอะไรแอบแฝงที่ไม่ยอมให้ชาติอื่นเนี่ยมาร่วมชาติอื่นก็ต้องการให้เกิดความสงบสุขสันติภาพและไทยยืนยันยึดแผนที่1 ต่อ 50,000 กัมพูชายึดแผนที่1 ต่อ 200,000 ซึ่งไม่เกิดความคืบหน้าในการปักปันจึงต้องหาเครื่องมือใดที่จะเห็นชอบร่วมกันอย่างเช่น ลิบ้าเป็นเทคโนโลยีในการสำรวจพื้นดินให้ผลเป็น3มิติจะเห็นแนวสันปันน้ำได้อย่างชัดเจนสำหรับข้อมูลอีกประการหนึ่งนะครับแผนที่1 ต่อ 50,000 ชุดระวาง L7017 ที่ไทยใช้อเมริกามาทำให้ซึ่งอเมริกาเนี่ยก็ทำให้กัมพูชาด้วยเรียกว่าชุดระวาง L7016 เป็นภาษากัมพูชาที่มีแนวเส้นเขตแดนไทยกัมพูชาตรงกันกับจุดระวาง L7017 ที่ไทยใช้แต่กัมพูชาไม่พูดถึงชุดระวาง L7016 ที่กัมพูชาใช้ มีที่กรมแผนที่ทหารไทยด้วย1ชุด 2. หากไม่ทำตามข้อ 1 ก็ต้องใช้ทางการทหารดำเนินการตามกฎหมายไทยที่ต้องรักษาอธิปไตยตามที่ไทยยึดถือ นั่นคือการผลักดันทหารกัมพูชาออกนอกพื้นที่ทับซ้อนทั้งหมดตลอดแนว อาจรวมไปถึงการทำลายศักยภาพทางทหารของกัมพูชาให้หมดสิ้น ทุกที่ในแผ่นดินกัมพูชาที่มีกองทัพของกัมพูชา คลังยุทโธปกรณ์ คลังกระสุน คลังสิ่งอุปกรณ์ ที่ตั้งของหน่วยทหาร สนามบินทหาร หรือท่าเรือทหาร เพื่อให้กัมพูชาหมดศักยภาพสู้รบกับทางทหารของไทย แอดมินว่าน่าจะเป็นข้อ 2 นี่แหละครับที่จะได้ใช้มากกว่าข้อ 1 เพราะยังไงกัมพูชาก็ไม่ยอมพูดถึงไม่ยอมใช้ในการแบ่งปันสันปันน้ำแน่นอนนะครับ เพราะเขาเสียเปรียบไทยเราแน่นอน และยังมีต่อนะครับว่า หรือจะดำเนินการในข้อ 2 คือการกระทำใดๆให้ฮุนเซนหมดศักยภาพ นี่เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยสนับสนุนเต็มที่นะครับแอดมินว่าข้อ1เนี่ยคงทำไม่ได้หรอกนะครับกัมพูชาเขาไม่ให้ความร่วมมืออยู่แล้ว ในเรื่องของ ใช้แผนที่1ต่อ 50,000 แบบไทยหรือจะไปใช้แผนที่ที่อเมริกาทำให้ ซึ่งเขาไม่พูดถึงเลย นอกจากที่เรื่องแนวเขตแดนขัดแย้งที่ต้องแก้ปัญหาแล้ว ก็ต้องแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการปลูกฝังทางประวัติศาสตร์ คนไทยคนกัมพูชาเนี่ยต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยต้องหารือร่วมกันไทยกัมพูชา มาร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ ที่ไม่จำเป็นต้องบิดเบือน แต่ย้ำอธิบายบริบทในช่วงเวลานั้นให้กับผู้คนเข้าใจว่า เป็นเพราะกรอบแนวคิดแนวทางปฏิบัติสมัยนั้น ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ก็จะมีการ เสนอนะครับ แกก็เสนอแนวทางการเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าทางไทยเราเนี่ยก็บอกว่าเขมรคือศัตรู แล้วแวกก็เหมือนกับหอกข้างแคร่นะครับ ที่คอยทิ่มแทงสยามอยู่ตลอด ส่วนประวัติศาสตร์ของเขมรเนี่ยก็เขียนว่าสยามไทยเนี่ยคือศัตรูที่ปล้นเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเขมรเช่นเดียวกัน มันเลยทำให้ทั้งสองประเทศนะครับในการเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะทำให้ปลูกฝังเด็กนะครับ เท่าที่เราเห็นในปัจจุบันนี่แหละ ตามประวัติศาสตร์ตามบทเรียนของเขมรยิ่งหนักเลย ยิ่งมองว่าประเทศไทยนั้นไม่ดีต่อเขมรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับสำหรับประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยแอดมินยังมองว่า มันยังคงมีการสอนให้รักกันนะครับยังคงมีการสอนให้รักกันแต่เป็นการพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ในอดีต ทางส่วนกัมพูชาเนี่ยก็ต้องเลิกในการปลูกฝังให้คนในประเทศเนี่ยรักชาติด้วยการต่อสู้ หรือปลูกฝังใส่ร้ายไทยแบบนี้ ควรที่จะเอางบประมาณเนี่ยไปสนับสนุนการพัฒนาประเทศ พัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน และไทยต้องกระทำให้เกิดสันติภาพและความสงบสุข ไม่ทิ้งมรดกความขัดแย้งไว้ให้กับลูกหลาน อดีตผบ.เหล่าทัพได้ระบุนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผบ.คนนี้เนี่ยอดีตผบ.เนี่ยได้พูดถึงนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอแนะนะครับแนวทางให้กับทหารรุ่นใหม่ๆได้นำไปปรับใช้เป็นแนวทางแอดมินก็คือ1คนนะครับในที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนก็อยากให้มันเกิดสันติภาพนะครับไม่อยากให้มีการสู้รบไม่อยากอพยพอีกแล้วนะครับก็ยังไงก็ได้ทำให้เราเนี่ยไม่เสียเปรียบแล้วก็จบอย่างสันติภาพนะครับ นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่แอดมินจ่านะครับได้สรุปรวบรวมมาฝากในคลิปนี้ยังไงหากใครชอบแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ